สวัสดีข่าวฟุตบอลไทยนิวส์ครับ ไปกันที่ วี เอ็น ตี ข่าวไทยทำซีเกม ฟีเวอร์ที่เวียดนามครั้งนี้ไม่เคยมีมาก่อน สื่อในเวียดนามอย่างตุยแชร์นะครับ เป็นสื่อหนังสือพิมพ์รายวันนะครับ รายงานกระแสของทีมชาติไทยทำตั๋วเข้าชมเกมรอบชิงชนะเลิศ ฟุตบอลชายซีเกม พุ่งสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอง ไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ที่เวียดนาม สืบเนื่องมาจากทีมชาติเวียดนามนะครับ ภายใต้การนำทัพของปาร์คฮังซอนำทีมเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้สำเร็จ ไปพบกับทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้ง ซึ่งจะมีการแข่งขันในสังเวียนสนามหมีดินสเตเดียม ที่มีความจุของแฟนบอลมากถึง สี่หมื่น ที่นั่ง ในรายงานของสื่อเวียดนามระบุว่า ตอนนี้ตั๋วเข้าชมเกมระหว่างเวียดนามกับไทยหมดเกลี้ยงเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยมีรายงานในวงการฟุตบอลของเวียดนาม ตั๋วที่ถูกนำออกไปขายนอกระบบณตอนนี้มีมูลค่าพุ่งสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอง เป็นมูลค่าที่สูงที่สุดไม่เคยมีมาก่อนในประวัติศาสตร์ที่เวียดนามเลยนะครับ ล่าสุดที่ถูกนำไปขายต่อพุ่งสูงถึง ยี่สิบ ล้านดอง หากคิดเป็นเงินไทยมีมูลค่าสูงถึง สามหมื่น บาทเลยทีเดียว ส่วนข่าวต่อมานะครับ ความรู้สึกแฟนบอลอาเซียนบวก วี เอ็น หลังเห็นเวียดนามคว้าชัยชนะเหนือทีมชาติไทย คอมเมนต์ที่หนึ่งนะครับ ฟุตบอลชายเวียดนามก็จะเอาชนะไทยเช่นเดียวกันจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่สองนะครับ ยินดีกับเวียดนามด้วยสำหรับเหรียญใหญ่นี้ คอมเมนต์ที่สามนะครับ เวียดนามทำได้ดี ยินดีกับเหรียญทองด้วย และเหรียญทองต่อไปเร็วๆนี้กับทีมชายจากแฟนบอลอินเดีย คอมเมนต์ที่สี่ ขอแสดงความยินดีกับเวียดนาม คอมเมนต์ที่ห้า เป็นนัดชิงชนะเลิศที่มีคุณภาพสูงและน่าตื่นเต้น แม้จะแพ้แต่ฉันคิดว่าสาวไทยเล่นได้ค่อนข้างดีในวันนี้ พวกเขาต่อสู้กับเวียดนามได้ดีกว่าที่ฉันคิด อย่างไรก็ตาม พวกเขาไม่เฉียบคมและเด็ดขาดพอ และถูกลงโทษโดยหมายเลขเก้า สำหรับความผิดพลาดเพียงหนึ่งครั้ง โดยรวมแล้วนี่คือการแสดงที่ฉันภาคภูมิใจ ขอบคุณทั้งสาวไทยและเวียดนามสำหรับเกมคุณภาพ คอมเมนต์ที่หก ทำได้ดีทั้งสองทีม และยินดีด้วย เวียดนามสำหรับเหรียญทอง ผมดูครึ่งหลังการแข่งขันที่สนุกสนานมาก ผลงานที่ยอดเยี่ยมสำหรับฟุตบอลหญิงในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ ทั้งสองฝ่ายเล่นฟุตบอลเปิดโจมตี สิ่งที่ทำให้ฉันประหลาดใจมากที่สุดคือแฟนบอลที่สนามกีฬาฟูลเฮาส์เหมือนบรรยากาศงานรื่นเริง คอมเมนต์ที่เจ็ด ขอแสดงความยินดีกับทีมหญิงเวียดนามที่คว้าแชมป์ซีเกมครั้งที่ สามสิบเอ็ด สัมผัสความหวานชื่นใจเมื่อได้ชมนักฟุตบอลหญิงเวียดนาม ไม่ทำให้แฟนบอลผิดหวัง ทีมหญิงเวียดนามสามารถป้องกันเหรียญทองซีเกมได้สำเร็จ คอมเมนต์ที่ แปด ขอแสดงความยินดีกับ Golden Girl Surf เวียดนาม ยินดีด้วยประเทศไทยและฟิลิปปินส์ คุณรอ สามสิบหก ปีที่จะรู้สึกถึงชัยชนะอันแสนหวาน สมควรแล้วที่เราทุกคนเป็นผู้ชนะ คอมเมนต์ที่ เก้า ทีมหญิงเวียดนามเหรียญทอง ดังนั้นทีมชายไทยแลนด์เหรียญทอง โอเค สุดยอดมาก คอมเมนต์ที่ สิบ กรี๊ด ทีมหญิงเวียดนาม เราภูมิใจตัวคุณมาก แชมป์แฮตทริก จากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สิบเอ็ด ถ้าคุณดูที่สนามกีฬา คุณจะนึกไม่ออกเลยว่านั่นคือการแข่งขันฟุตบอลหญิงเวียดนาม ทำสิ่งที่เหลือเชื่อ คอมเมนต์ที่ สิบสอง ผมว่าทีมหญิงไทยไม่แข็งเท่าชัยชนะที่คู่ควรกับเวียดนาม ยินดีด้วยเวียดนามจากแฟนบอลเวียดนาม คอมเมนต์ที่ สิบสาม ไทยไม่แข็งพอที่จะชนะเวียดนาม แต่มันเป็นเกมที่น่าตื่นเต้นทุกครั้งที่เราแข่งขันกัน คอมเมนต์ที่ สิบสี่ ยินดีกับเวียดนามที่คว้าเหรียญทอง ทีมไทยทำผลงานได้ดีและพยายามอย่างเต็มที่ ขอแสดงความนับถือทีมไทย คอมเมนต์ที่ สิบห้า เวียดนามเล่นดี คุณคู่ควรกับแชมป์ คอมเมนต์ที่ สิบหก ยินดีด้วย เวียดนามสมควรได้รับเหรียญทองนี้ ทีมหญิงไทยต้องพัฒนาทักษะพื้นฐานให้มากขึ้น คอมเมนต์ที่ สิบเจ็ด ขอแสดงความยินดีกับทีมหญิงเวียดนามจากเมียนมา คอมเมนต์ที่ สิบแปด วันนี้ทีมที่ดีที่สุดจะไปบอลโลกปีหน้าและได้แชมป์ อีกทีมจะอยู่บ้านดูบอลโลกทางทีวีแพ้ นั่นคือระดับระหว่างทีมหญิงเวียดนามและไทยในขณะนี้ เข้าใจง่ายๆ ไม่ต้องเสียใจกับแฟนชาวไทย ครั้งหน้าจะมีโอกาสอีกครั้ง แต่ไม่ใช่วันนี้ คอมเมนต์ที่ สิบเก้า ยินดีด้วยเวียดนาม คุณคือแชมป์จากแฟนบอลอินโดนีเซีย คอมเมนต์ที่ ยี่สิบ ยินดีกับผู้เล่นทั้งสองทีม และคอมเมนต์ที่ ยี่สิบเอ็ด ยินดีด้วย วี เอ็น คุณสมควรได้รับ ดับเบิลยู เอ็ม แต่จากนั้นฟุตบอลชายไทยแลนด์จะคว้าเหรียญทอง ส่วนสกู๊ปข่าวต่อมานะครับ ญี่ปุ่นเปิดผังใหม่ สิบเอ็ด ตัวจริง ซัปโปโร เวียนรายงานสุภโชคย้ายสู่ทีมเก่า เคคองวิน ยักษ์ไทยลีกปาดหน้าคว้าคอนราโด ไปกันที่ประเด็นสำคัญแรกนะครับ หลังจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดสร้างความฮือฮาสะเทือนเจลีก ประกาศปล่อยตัวสุภโชคสารชาติ แนวรุกตัวเก่งทีมชาติไทย ย้ายไปร่วมทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร ทีมชั้นนำในศึกเจลีกของญี่ปุ่นนะครับ โดยมีฮิโรคัตสึ มิกามิประธานสโมสรคอนซาโดเล่ซัปโปโร เดินทางมาเซ็นสัญญาถึงถิ่นปราสาทสายฟ้าด้วยสัญญา หก เดือน พร้อมออปชั่นซื้อขาด ล่าสุดได้มีการเปิดเผยจากในสื่อโซเชียลผังญี่ปุ่น ถึงผังใหม่ สิบเอ็ด ตัวจริงของทีมฮอกไกโดคอนซาโดเล่ซัปโปโร ที่จะใช้ใน เจ วัน ลีก เลก สอง นะครับ โดยสุภโชคสารชาตินะครับแนวรุกทีมชาติไทย แข่งปลายแดงแห่งทัพซัปโปโร จะยืนในตำแหน่งตัวรุกทางฝั่งซ้าย จะยืนสามประสานแนวรุกร่วมกับทาคุโระ คาเนโกะ และเรียวตะอาโกอิ สองแนวรุกญี่ปุ่น ซึ่งแผนผังดังกล่าวมีดังนี้นะครับ ผู้รักษาประตู ทาคาโนริ ซูเกโนะ จากญี่ปุ่น กองหลังชุนตะทานากะจากญี่ปุ่น ฮิโรกิ มิยาซาวะจากญี่ปุ่น ฮาคิโตะ ฟูโกโมริจากญี่ปุ่น กองกลาง ลูคัส เฟร์นันเดสจากบราซิล ทาคุมะ อาราโนะจากญี่ปุ่น โทโมกิ ทาคามิเนะจากญี่ปุ่น ไดกิซุงะจากญี่ปุ่น กลางลุก ทาคุโระ คาเนโกะจากญี่ปุ่น สุภโชค สารชาติจากไทย และกองหน้าครับ เลียวตะ อาโกกิจากญี่ปุ่น ประเด็นสำคัญที่สองนะครับ สื่อเวียดนามรายงานข่าวใหญ่ สุภโชคย้ายร่วมทีมเก่าเลคองวิน สื่อเวียดนามอย่างเดอะทาวรายงานข่าวนะครับ ไปญี่ปุ่นเพื่อเข้าร่วมทีมเก่าของคองวิน ในรายงานของสื่อเวียดนามระบุว่ากองหน้าสุภโชคสารชาติออกจากบุรีรัมย์เพื่อเข้าร่วมฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรอย่างน้อยเป็น หก เดือนข้างหน้า นี่คือสโมสรเก่าของเลคองวิน กองหน้าระดับซูเปอร์สตาร์ของทีมชาติเวียดนามนะครับดังนั้นผู้เล่นที่เกิดในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด กลายเป็นผู้เล่นของคอนซาโดเรซัปโปโรภายใต้สัญญายืม หก เดือน พร้อมออปชั่นที่จะขยายสัญญายืมออกไป หก เดือน และอนุญาตให้ซื้อขาดถาวรได้ นี่เป็นครั้งแรกในต่างประเทศของสุภโชคสารชาติ แต่เป็นครั้งที่สองที่เขาออกจากบุรีรัมย์ยูไนเต็ดด้วยสัญญายืมตัว ทางสื่อเวียดนามยังระบุอีกว่าสโมสรฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรเป็นสโมสรเก่าของดาราเอเชียตะวันออกเฉียงใต้อย่างเลคองวิน ซึ่งตอนนั้นเป็นทีมชั้นนำเจลีกสองก่อนที่พวกเขาจะมาเป็นทีมระดับกลางตารางในเจลีกวันช่วงปลายปีที่ผ่านมา ทั้งนี้นอกจากเลคองวินนะครับซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนามจะเคยร่วมทีมนี้แล้วยังมีชนาธิปสรงกระสินธ์และอิรฟานบัดดิม สองนักเตะอาเซียนเคยร่วมทีมนี้มาแล้วด้วยนะครับ ทางสื่อเวียดนามยังได้รับรายงานถึงผลงานของสุภโชคด้วยว่าเป็นนักเตะเยาวชนของไทยที่ถูกยกว่าเก่งที่สุดของวงการฟุตบอลไทยในช่วงหลายปี กับสโมสรบุรีรัมย์ยูไนเต็ด หก ฤดูกาล ลงเล่นรวม หนึ่งร้อยแปดสิบสอง นัด รวมทุกรายการยิงได้ สี่สิบ ประตู นักเตะคนนี้ติดทีมชาติไทย สิบแปด นัด ยิงได้ ห้า ประตู สุภโชคสารชาตินะครับ ยังคว้าแชมป์ไทยลีก สี่ สมัย คว้าแชมป์ไทย เอฟ เอ คัพ หนึ่ง สมัย และไทยลีกคัพ สอง สมัย แม้จะอายุเพียง ยี่สิบสาม ปี สุภโชคในระดับทีมชาติได้แชมป์ เอ เอฟ เอฟ ซูซูกิคัพ ปี สองพันยี่สิบ แต่ยังไม่เคยได้รับเหรียญทองในซีเกม สำหรับเลคองวิน อดีตกองหน้าซูเปอร์สตาร์ทีมชาติเวียดนาม สร้างผลงานอย่างยอดเยี่ยมกับซองลำเนงอัน ในศึกวีลีก เมื่อปี สองพันสิบสาม ลงสนามไป สามสิบหก นัด ยิงไป ยี่สิบสาม ประตู ก่อนจะถูกยืมตัวไปยังฮอกไกโดคอนซาโดเรซัปโปโรในปีเดียวกัน ซึ่งตอนนั้นอยู่ในระดับ เจ ทู เลคองวินได้รับโอกาสลงสนาม เก้า นัด ยิงไป สอง ประตูที่ญี่ปุ่น ส่วนประเด็นสำคัญที่ สาม นะครับสะเทือนทีวันยักษ์ใหญ่ไทยลีกปาดหน้าคว้าเปาโลคอนราโด ทำเอาฮือฮาไทยลีกหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเมื่อมีรายงานว่า บี จี ปทุมยูไนเต็ดเตรียมเสริมแกร่งกองหน้าชาวต่างชาติคนใหม่โดยการปาดหน้าหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี คว้าตัวเปาโลคอนราโดมาจากตราด เอฟ ซี ซึ่งก่อนหน้านี้มีรายงานว่าหนองบัวพิชยะ เอฟ ซี กำลังเจรจาคว้าตัวเปาโลคอนราโดเพื่อไปแทนที่แฮมิลตันโซอาเลสที่ได้แยกทางกับทีมไปแล้วนะครับแต่ล่าสุด บี จี ปทุมยูไนเต็ดกลายเป็นทีมเต็งที่จะคว้าตัว เปาโลคอนราโดซึ่งมีตั๋ว เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีกปี สองพันยี่สิบสอง รอบ สิบหก ทีมสุดท้ายเป็นข้อเสนอสำคัญนะครับ สำหรับคอนราโดยิงไป สิบเจ็ด ประตูในฤดูกาลที่ผ่านมาและมีลุ้นพาตราดเลื่อนชั้นตอนนี้อยู่ในช่วงลุ้นเพย์ออฟซึ่งก่อนหน้าเขาเคยคว้าดาวซันโว ที สอง กับขอนแก่นยูไนเต็ดมาแล้วด้วยนะครับ